สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนิดนึงนะคะ ยังพอมีลมพัดมาบ้างค่ะ หวังว่าที่นี่ไหนก็ จะสบายเช่นกันนะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ และวันนี้มีพันไม้สวยมากๆมาฝากด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่า เขามีใบที่ใหญ่และพุ่มสวยมากๆเลยค่ะ อยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะ นี่ก็คือ ฟิโลเดนดรอน-เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เขามีชื่อที่เป็นมงคลมากเลยนะคะ แล้วเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ ฟิโลเดนดรอน-เศรษฐีรวยทรัพย์ เขาจะเป็นไม้ล้มลุกมีอายุได้หลายปีค่ะ และมีรากอิงอาศัยด้วยนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนถี่ ใบอ่อนค่อนข้างตรงหรือเอียงค่ะ ใบรูปไข่ถึงรูปขอบขนาน ปลายแหลม เรียวแหลมสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูความชัดเจนของเขา สวยเลิศมากเลยค่ะ โคนใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะ ปลายเรียวแหลมสวยงามมากเลย นี่ค่ะ โคนใบ เขาจะเป็นรูปหัวใจชัดเจนมากๆเลยค่ะ ดูความสวย ของเขาทุกใบคล้าย รูปหัวใจใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเศรษฐีรวยทรัพย์เลยค่ะ ใบจะมีขอบเรียบ หยักเป็นคลื่นห่างๆด้วยนะคะ สร้างเสน่ห์ให้เขาได้เลยค่ะ มีความพลิ้วเบาๆนะคะ ถึงแม้ว่าใบเขาค่อนข้างจะดู หนาคล้ายแผ่นหนัง แต่เขาก็มีหยักเป็นคลื่นห่างๆ เพิ่มความพลิ้ว อ่อนโยนขึ้นมาให้เราได้ แทบจะแบบหยุดหายใจเลยค่ะ ความสวยของเขา เขามีเสน่ห์ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนรู้จัก และได้ชื่นชมเขาใกล้ๆนะคะ สัมผัสใบเขาแล้ว นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นมันเกลี้ยง เรียบเป็นคลื่นนะคะ ความสวยชัดเจนค่ะ ดูมองมุมนี้แล้วเขามีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ รูปหัวใจชนกัน สวยตามแบบที่เราจินตนาการนะคะ และอาจจะพบปลอกหุ้มยอดเหลือติดอยู่ จะมีความกว้างประมาณ 12-14 เซนติเมตร และยาว 24-28 เซนติเมตรนะคะ ส่วนก้านใบเขาจะอวบหนา เป็นรูปครึ่งทรงกระบอกค่ะ จะมีความกว้าง 1-1.5 เซนติเมตร ยาว 3-10 เซนติเมตรค่ะ บางใบอาจพบลิ้นใบยาว 1 เซนติเมตรนะคะ และมีความกว้าง 0.5 เซนติเมตรค่ะ ฟิโลเดนดรอน-เศรษฐีรวยทรัพย์ เขาจะมีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ ประเทศบราซิลนะคะ ซึ่งเติบโตตามธรรมชาติในป่าเขตร้อนค่ะ เป็นยังไงคะ รู้จักเขาขึ้นมาแล้ว หลงรักกันบ้างหรือยังคะ ของจริงเขาสวยมากเลยนะคะ นั่งมองเขาแล้วรู้สึกว่า เขาดูมีสง่าแล้วก็อบอุ่นมากเลยค่ะ และเขาจะชอบดินร่วน ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดลำไรนะคะ ดูความสมบูรณ์แบบเขาสิคะ สวยงดงามมากเลยค่ะ ดูผิวใบเขาเรียบเป็นมัน สวยหรู ดูดีมากๆเลยนะคะ สำหรับดอกจะออกเป็นช่อเชิงลดมีกาบ ออกบริเวณซอกใบ จะมีดอกสีขาวนะคะ การขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำยอดค่ะ ตรงนี้ไม่น่าจะยากนะ ถ้าเรามีแม่พันธุ์ที่สวยสมบูรณ์อยู่แล้ว เราก็สามารถทำเองได้ค่ะ ฟิโลเดนดรอน-เศรษฐีรวยทรัพย์ เขาจะเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่เชื่อกันว่าจะส่งเสริมให้มีบารมี และค้าขายร่ำรวยค่ะ ตามชื่อของต้นเขาเลยนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า เศรษฐีรวยทรัพย์ ก็ขอให้สมปรารถนานะคะสำหรับผู้ที่ขยัน เขาจะจัดอยู่ในกลุ่มเป็นไม้ประดับล้มลุกค่ะ มีใบหนาสีเขียวสด เหมาะปลูกเป็นไม้กระถาง ไม้ตัดใบวางประดับอาคาร และร้านค้าได้อย่างสวยงามเลิศเลอ perfect เลยนะคะสำหรับของที่บ้านนี้ เขาค่อนข้างจะฟอร์มสวย รากเขาหนาแน่นมากเลยค่ะ สมบูรณ์แบบ เขาจะอยู่ในกระถางไซส์หน้ากว้างประมาณ 14 นิ้วนะคะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางค่ะ คาดว่าเขาน่าจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะ แต่สำหรับที่บ้านจะปลูกเขาไว้ในกระถางนะคะสำหรับพันธุ์นี้ ซึ่งเขาอยู่ในกระถางค่อนข้างได้ perfect มากๆ จะดูแลเขาอย่างดีและจะดูว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางให้ใบใหญ่ขึ้นไหม เพราะเขายังโตได้อีกเยอะนะคะ ก็ต้องเตรียมกระถางใบใหญ่ให้เขาเนาะ เพื่อที่เขาจะฟอร์มใหญ่ขึ้น ดูเด่นมากๆเลยค่ะ เคยเห็นมาแล้วนะคะ เลยอยากบอกต่อค่ะ เห็นความสวยเขาแล้ว อยากให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ ดูเส้นใบเขาก็ชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากพันไม้สวยๆไว้อีกสักพันนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะ คลิปนี้ ขอขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน บ๊ายบายค่ะ